มาต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงในลาว เขาบอกว่า นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียที่เสียชีวิต หรือว่าต่างชาติที่เสียชีวิตที่วังเวียงเนี่ย จะไปโทษร้านอาหารก็ไม่ได้ จะไปโทษคนลาวก็ไม่ได้ จะไปเอาผิดใครก็ไม่ได้ เพราะกินเองซื้อเอง ไม่มีใครบังคับ เออ คิดได้เนาะ มึงเนี่ยสุดยอด สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดาครับ ตอนนี้เวลา สามทุ่มทางเมืองไทยกับประมาณ สิบเอ็ดโมงเช้า ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตาม คอมเมนต์กันเข้ามานำเด้อครับพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ครับพี่น้องมาต่อเจ้าหน้าที่ระดับสูงในสปป.ลาว ฝ่ายทหาร ตัวแทนสปป.ลาว ที่ไปปฏิบัติหน้าที่ในรัสเซียบ่อยๆ ถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่อาวุโสในลาว เขาได้แสดงความคิดเห็นต่อ เขาบอกว่า นักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียที่เสียชีวิต ในสปป.ลาวเนี่ย จะไปโทษคนลาวก็ไม่ได้ จะไปโทษเจ้าของร้านก็ไม่ได้ จะไปเอาผิดกับใครก็ไม่ได้ เพราะกินเองซื้อเอง ไม่มีใครบังคับให้กิน ไม่บิง ไม่มีใครบังคับยัดเยียดให้กินไม่มี นะครับ อ่า แล้วจะมาเรียกร้องความเป็นธรรม จะมาเรียกหาอะไรประมาณนั้นนะฮะทุกคน เดี๋ยวลองไปฟังคลิปเขานะครับทุกคน
เขาสร้างความขัดแย้งภายในให้พร้อม เห็นบ่ มันบ่แม่นเว้าได้ อันนี้มันเข้าแผนการทำลายประเทศชาติของเขาเบิดทุกอย่างเลย เพราะหลายประเทศเขาก็เฮ็ดแนวนี้ มันบ่แม่นว่านักท่องเที่ยวมาแล้วเฮาไปบังคับให้มันกินไหน กินเหล้ากินยากินหยัง มันหักกินเอง มันหักถามกินเอง มันซื้อกินเอง บ่มีไผบังคับ เฮาก็บ่ได้ขายแนวมันเป็นตาเบื่อนะ แต่มันเอาไปสมผสมกันเอง มันไปเฮ็ดกินเอง มันเป็น อันนั้นเอง แล้วจะไปเอาผิดนำผู้อื่นได้น่ะแหละเนาะ ความผิดทั้งหมดคือมันนั่นแหละ มันแดกเข้าท้องมัน มันกินเข้าท้องมัน แล้วมันตาย ไปเอาความผิดนำไผ ไปว่าว่าผู้ขายผู้นั้นผู้นี้มันก็บ่ถืก อันนี้คือ เขาจ้างมันมาตายเพื่อทำลายเศรษฐกิจของเจ้าซื่อก็มี
โทษทีครับ นี่แหละครับทุกคน เขาบอกว่าจะมาเรียกร้องความเป็นธรรม อ่า จะมาเอาผิดใครก็ไม่ได้ กินเองซื้อเอง ไม่มีใครบังคับ พูดแบบหน้า แบบหน้าตาเฉยนะครับ ไปวิจารณ์การเมืองรัสเซียถูกแล้ว นะครับ อ่า วิจารณ์ฝ่ายทหารรัสเซียลาวลาวรัสเซียหนุนถูกแล้ว อย่ามาวิจารณ์เรื่องพวกนี้เลยนะครับ อ่า มัน มันไม่เหมาะสมนะครับ เจ้าหน้าที่หรือว่านายกรัฐมนตรีลาวผู้นำลาว ถ้าได้ฟังคำนี้นะ เชิญมาฟังหน่อยนะครับ ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงในลาวนี่เหมาะสมที่จะแสดงความคิดเห็นแบบนี้ไหม นะครับ ใครสามารถจ้างคนไปตายได้ ผมถามหน่อย ตั้งหกศพนะ มันจะเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ ชีวิตคนเนี่ยมันเปรียบเป็นเงินได้ไหม อ่า เปรียบเป็นเงินได้ไหมครับ ไม่ได้ แล้วยังมีหน้ามาบอกว่าเขาประเทศอื่นเขาก็ทำกัน อ่า จ้างคนไปทำร้าย <coughs> จ้างคนไปทำร้ายการทำไปทำลายการท่องเที่ยว ประเทศประเทศอื่นเขาเขาก็ทำกัน มึงพูดออกมาได้ยังไง กูงงงมากเลย จินตนาการมึงนี่ไปไกลมากเลยนะ พัฒนาไปไกลมากเลย อ่า โยนความผิดให้กับคนอื่น ปัดความรับผิดชอบ อ่า ยังมีหน้ามาอัดคลิปวิดีโอแสดงความคิดเห็น ถ้าไม่โง่นะครับ ว่าเป็นผู้นำเป็นผู้นำเป็นเจ้าหน้าที่ระดับสูงในลาวไม่ได้นะ ต้องโง่แบบนี้นะครับ แทนที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีวางตัวให้เหมาะสม ฝ่ายที่เสียหาย สี่ห้าหกศพเนี่ย ไม่มีใครอยากตายหรอกครับ ถ้าเขาจ้างเงินมึงสิบล้านไปไปตายมึงมึงจะไปไหม ถามหน่อยนะครับ ไม่มีใครอยากเอาชีวิตตัวเองไปจากโลกนี้หรอกครับ ไม่มีครับ เอ่อ <coughs> โทษทีนะครับ สมองคิดได้กูสุดยอดมากเลยนะครับ เจ้าหน้าที่ลาวนะครับ หรือว่าผู้นำสปปลาวเนี่ยฝากกดแชร์นะครับ ต้องเข้ามาฟัง อ่า อย่าทำเป็นหูทวนลมนะครับ อย่ามาสมรู้ร่วมคิดนะฮะ อ่า คนลาวจำนวนไม่น้อยฟังคลิปมันไม่มีใครเห็นด้วยกับมันนะ มีแต่ฝ่ายทหารด้วยกันมันเชียร์กันเยี่ยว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 ครับ แต่คนลาวตามที่ผมไปอ่านดูคอมเมนต์ไม่มีใครสนใจมันเลย มีแต่บอกว่าปัญญาอ่อน ผู้ใหญ่ไม่อยู่ไม่วางตัวให้เหมาะสม อ่าทำให้มีปัญหาระหว่างประเทศอีกแล้วนะครับ เอ่อนอกจากพาดพิงไปใส่ประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนี่ย มันยิ่งจะทำให้การท่องเที่ยวในลาวเนี่ยซบเซาลงไปกว่านี้อีกนะครับ เลิกคิดนะครับว่าเหล้าเบียร์เนี่ยของปลอมเหล้าเบียร์นี้นำเข้ามาจากประเทศไทยไม่มีทาง ร้านก็ร้านคนเวียดนาม ไม่มีทางที่จะนำเข้าเบียร์มาจากประเทศไทยไม่มีครับ เจ้าของร้านคนเวียดนามหมดเลยนำเข้ามาจากเวียดนามล้วนๆไม่ได้เกี่ยวกับประเทศไทยเลย ไม่ต้องโยนความผิดมาที่ฝั่งไทยนะครับ อันนี้คือไทยไม่เคยมองว่าการท่องเที่ยวในลาวเป็นคู่แข่งของไทย ไม่เคยคิด มีแต่พวกคุณพูดเองเออเองนำเสนอเอง สร้างความปั่นป่วนในสังคม <laughs> ให้คนลาวนี่เชื่อคุณนะครับ เดี๋ยวลองไปฟังคลิปมันสั้นๆนะครับ อันนี้คือโดยชีวิตมันปกติมันนะ มันจะรายงานสถานการณ์ในรัสเซีย พูดถึงเรื่องการเมืองรัสเซียเป็นหลัก อ่าดูลองไปฟังคลิปมันสั้นๆนะ ใส่ชุดทหารรัสเซียนะ
<coughs> ສະບາຍດີ ມື້ນີ້ວັນທີ ยี่สิบเอ็ด เดือน แปด สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าบ่ได้มาเว้าหลาย มื้อนี้มารายงานแต่การปฏิบัติการอยู่เขตกูสเนาะ เพราะว่าอยู่เขตอื่นก็ถือว่ารัสเซียบุกยึดต่อๆไป มื้อหน้าจะสิมาเว้าสู่ฟัง มื้อนี้รายงานอยู่เขตกูสเนาะ เพราะว่ากูสมื้อนี้นี่ฆ่าตายไปทั้งหมด สามร้อย บักเนาะ ทำลายยานก่อสู้รบไปทั้งหมด ยี่สิบหก คัน อยู่ในหั้นมีรถถังหกคัน
นี่แหละครับทุกท่านนี่แหละคือปกติเนี่ยกิจกิจวัตรประจำวันมันคือมันจะวิจารณ์เรื่องการเมืองแบบนี้
แล้วก็ยาน
ลาวรัสเซียลาวรัสเซียลาวประธานาธิบดีปูตินอวยพรวันเกิดปูตินอ่านะครับทหารยูเครนเสียชีวิตนะครับเอาทหารรัสเซียเนี่ยเสียชีวิตนะครับมันก็โศกเศร้านะอ่าแสดงความเสียใจ อันนี้คือความคิดมันนะครับ <coughs> แต่พยายามที่จะลากจูงปั่นหัวคนลาวน่ะทำไมคนลาวเขาดูสื่อไทยเขาก็ดูออก สื่อทั่วโลกเขาก็นำเสนอแบบนี้ทำไมมึงมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ คิดว่าคนลาวในประเทศทุกคนจะเชื่อมึงหมดทุกคนเลยเหรอนะครับ มันไม่มีแผนของใครหรอกครับ ไม่มีใครอยากตาย กล้าพูดเลยนะครับ ไม่มีใครอยากเอาชีวิตตัวเองไปเสียไปจากโลกนี้หรอก ญาติพี่น้องพ่อเขาเสียชีวิตแค่ไหนอ่าเขาเสียใจแค่ไหน มึงไม่คิดนะ มึงกล้าคิดได้นะว่ามันเป็นแผน เออ สุดยอดความคิดล้าหลังเหมือนไดโนเสาร์มากเลยนะ เกินคำว่าเกินคำว่ามนุษย์ถ้ำเลยนะ มึงนี่เกินมากเลยนะฮะ นั่นแหละครับทุกท่านนะ TikTok มันนะครับ ผมขึ้นให้ นี่คือ TikTok มัน แต่ว่าช่อง YouTube มันเดี๋ยวจะเอาขึ้นขึ้นทีทีหลังนะครับ ดูใน TikTok มันไปดูหน้าตามันเอานะครับอ่าฝากกดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันเข้ามาด้วยนะครับทุกท่าน สบายดี สวัสดีครับ